วันนี้เราจะมา อัปเดตนะครับ 93 93 เอามาทำอะไรเพิ่ม ดูกันนะครับ นี่ครับ 93 เอามา ปาด ตรงนี้ออกนะครับ แหกข้างปากใหม่นะครับ มัน ยาวไปนะครับมัน ชนคนาก่อนนะครับ แล้วก็เสริมนิ้วกวักข้าง นะทุกตัวเลย เสริมนิ้วกวักข้าง เปลี่ยนเกลียวดันครับ เกลียวดันช่างคมกิจ ฝั่งนี้ก็ใส่ นี่ ใส่ นี่ก็ปาดครับ ลักษณะ ประมาณนี้ครับ สงสัยเลียนแบบคันนี้ครับ คันนี้ก็ ทำตัว เขาเรียกอะไร ประคองสายพาน ของ ตัวปล่อยข้าวครับ มันขาดก็เลยทำตัวประคองสายพานมันหักครับ เวลาสตาร์ทเครื่องแล้ว ไอตัว ปั่นข้าวออกจากถังอุ้มเนี่ยมันหมุนตามตลอดเวลาเราเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เลยทำตัวประคองสายพานเอาไว้ ไม่ให้มันหมุนตาม ตัวเดิมหน้ามันน่าจะหักนะครับ พวกผมก็เลยทำ ใส่ใหม่ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ทำใส่ใหม่ ประคองเอาไว้ ไม่ให้สายพานมัน กดลงไปนะครับ นี่พัดลมทำใหม่แล้วครับ นี่ โยงมาตรงนี้เลย โยงมาตรงนี้เลย พัดลม แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าใครชอบก็ทำตามได้นะครับแบบนี้ ไปลองเกี่ยวดู มันจะเป็นยังไงบ้าง เสริมและก็เสริมตัวนี้ครับ มันมีจังหวะที่มันห่างเนี่ย เสริมเข้าไปอีกตัว 4 ตัว ไม่ประมาณ2ราวที่ต้องเสริมนะครับนี่ ตัวนี้ด้วย มันห่างนะครับ ไม่รู้เขาทำมายังไง มันห่าง ปาก 93 จะ กว้างกว่า 70 อยู่ ประมาณ 10 เซนนะครับ มันจะห่างไป หัวจรวดอันนึง หัวจรวดจะเยอะกว่าอันนึงนะครับ นี่ปาก 93 นะ หัวจรวดจะเยอะกว่าอันนึงครับ คอสปริง นี่ทำใหม่ ขยับตัวนี้ลงนะครับ ลูกป้อนตัวแรกเนี่ยมันสูงไปนะครับ มันสูงไปก็เลยขยับให้มันลงอีก กดมันลงอีกนะ กดมันลงอีก เพิ่มนะครับ 93 แล้วก็ เปลี่ยน โมเล่ตัวนี้ มันหลวม พอมันหลวมแล้วเอาออกมาอัดจระบีมันอัดไม่ได้ นะครับมันอัดจระบีไม่ได้มันก็เลยต้อง ถอดออกมา พอถอดมันก็พังก็เลยเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ยังเป็นสายพาน เส้นเดียวแต่มันเป็นร่องซีครับเส้นใหญ่มากแข็งแรงอยู่ ไปดูกันครับปีนี้รอชมรอติดตามชมนะครับว่า93กับ70นี่ ใครจะ เกี่ยวดีกว่ากัน นะครับ ใครจะ เจ๋งกว่ากัน ตัว นี้ยังไม่ได้ใส่พื้นนะครับแผ่นรองตรงนี้ยังไม่ใส่เพราะว่า ซ่อมเรือนใหม่ซ่อมเรือนใหม่ไปเพิ่งซ่อมเรือนใหม่ไปแล้วก็ จะเปลี่ยนเซ็นเซอร์สกรู2นะครับมันจังดังอยู่นะ เซ็นเซอร์สกรู2เนี่ยยังมีเสียงอยู่ นะครับอยู่ตรงประมาณอยู่ตรง นี้ นะครับเซ็นเซอร์สกรู2ยังมีเสียงติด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 อยู่เดี๋ยวจะเปลี่ยน แล้วก็ตัว วัดรอบเครื่องนะครับวัดรอบเครื่องยังไม่ได้เปลี่ยน อันนี้ท้ายยังไม่ได้ทำสีนะครับเดี๋ยวจะทำสีท้ายใหม่ ทำไป อันนี้เกี่ยวดันคันนี้ของช่างทีครับ เซ็นเซอร์วัดรอบก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนออก อาจจะเปลี่ยนออก เพราะว่า มันยัง ไม่ขึ้นรอบเครื่องไม่ขึ้น เมื่อวานแอบไปถอดของ คันนั้นมาใส่ครับขึ้นแสดงว่าเซ็นเซอร์เสียวิธีเช็คแบบง่ายนะครับ เดี๋ยวจะทำสีพัดลมด้วยนะครับทำสีนิ้วกวักข้างอีก เป็นสนิมหมดแล้วนะครับ จอด11เดือนทำงานเดือนเดียวนะครับธรรมดานะครับหลังคาก็ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าคันนี้ทำไปแล้วเนี่ยสายพานร่องคู่ใครที่ติดตาม ไม่สวยหรอกครับทำเอง น่าจะพอใช้ได้ เพลาคอเปลี่ยนใหม่ เฟืองเกียร์ นี่เฟืองเกียร์ทำใหม่ ลองดูแล้วเลี้ยวแล้วไม่ลั่นไม่ดีดครับผ่าน เอาติดตามตอนต่อไปเอาฝาข้างยังไม่ได้ใส่เลย ลืมใส่ฝาข้างทางนี้ นะครับ คันนี้เป็นพัดลม ยังเป็นพัดลมไฟฟ้าอยู่ครับ แต่ของผมลองใส่ไปแล้วไฟมันไม่พอไฟมัน ไม่พอก็เลยยังไม่ใส่ ตัว แล้วก็ตัว ยกราวนิ้วโน้มครับเนี่ยสายไฮดรอลิกตรงนี้ มันแตก ตอนถอดคอถอด ปากออกมัน โมลี่เครื่องปั่นนะครับมันหล่นลงไป ก็เลยแตกเดี๋ยวเอาไปทำอยู่ครับ ไม่ได้ เอากลับมา ทำหลายอย่างเซ็นเซอร์จะเช็ค เซ็นเซอร์ตัวอุ้มข้าวด้วยถังอุ้มมันจะ ปั่นไหม นั้นก็กำลังประกอบ เดี๋ยวจะ เห็นทำอะไรไม่ได้หรอกครับ93นี่ ขี้อิจฉาเจ้าของ เห็นทำอะไรไม่ได้ขยับไม่ได้ ตามอย่างเดียว นะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะครับเดี๋ยว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ